บ่ายวันเสาร์แดดแรงลอดผ่านเงาไม้ใหญ่หน้าบ้าน ลมอุ่นๆพัดเบาๆทำให้กลิ่นดอกมะลิจากกระถางข้างระเบียง ลอยวนอยู่ในอากาศ เสียงนกร้องเบาๆคลออยู่ท่ามกลางความเงียบสงบของหมู่บ้าน หัวใจหนูก็เต้นแรงได้ทันทีก่อนจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์กระบะ คันคุ้นเคยที่ดังเข้าใกล้มาเรื่อยๆ เห็นรถสีซีดๆจอดเทียบตรงหน้าบ้าน และคนที่ก้าวลงมา ร่างสูงใหญ่ในเสื้อยืดซีด กางเกงยีนเก่าๆกับรอยยิ้มมุมปาก ที่ทำให้บรรยากาศ เหมือนจะหยุดนิ่งไปชั่วขณะ ของมาส่งครับ เสียงทุ้มต่ำเรียบง่ายแต่กลับทำให้แก้มหนูร้อนรน หนูรีบเดินออกไปช่วยทั้งที่รู้ว่าลุงยกเองได้สบายๆ แต่เพียงแค่ปลายนิ้วแตะของพร้อมกัน มือใหญ่ของเขา ทับมือหนูความรู้สึกไฟฟ้าวูบวาบก็แล่นเข้ามาในใจ หนูเผลอ ช้อนตามองเขาและดันสบตาเข้ากับสายตาที่จ้องกลับมา ใกล้จนแทบ หายใจปะทะกัน ในจังหวะที่กล่องเกือบจะเอียงเขาก้าวมาประคองด้านหลัง วงแขนแข็งแรงโอบเอวหนูไว้โดยไม่ทันตั้งตัว ร่างกายแนบชิดจนได้ยินเสียงหัวใจของเขาเต้นแรง พอๆกับของหนูเองเลย ระวังหน่อยสิ เกือบล้มแล้ว เขากระซิบเบาๆข้างหู เสียงทุ้มๆทำให้หนูขนลุกวูบวาบตั้งแต่ต้นคอ จนถึงปลายจรดเท้า หนูยืนนิ่งในอ้อมกอดนั้นนานกว่าควรจะเป็น กลิ่นสบู่ปนกลิ่นเหงื่ออ่อนๆของเขาอบวนอยู่รอบตัว บรรยากาศบ่ายวันเสาร์ธรรมดาธรรมดากลับเป็นอะไรที่หัวใจเต้นแรงอย่างน่าประหลาดใจ กับคนส่งของเจ้าประจำ หลังจากที่ช่วยกันยกกล่องที่สั่งมา เข้ามาในบ้าน บรรยากาศกลับเงียบกว่าที่ควรจะเป็น หนูรู้สึกได้ว่า ระยะ ห่างมันไกลกัน ทุกครั้งที่ขยับตัว ลมหายใจของเขาก็แทบจะอยู่ตรงหน้า เขายืนมองหนูเงียบๆก่อนจะเอื้อมมือมาปัดเส้นผมที่หล่นลงปกอยู่ตรงหน้า หนูสะดุ้งเล็กน้อยแต่กลับไม่ถอยห่าง ร่างกายแข็งค้างเพราะสัมผัสอุ่นๆจากปลายนิ้วนั้น ทำไมชอบรีบเข้าไปช่วยลุงตลอดเลย เวลาลุงมาส่งของเนี่ย รู้ไหมว่าของมันหนัก มันอันตราย เสียงทุ้มต่ำเอ่ยพลางก้มหน้าลงใกล้จนหนูแทบหายใจไม่ออก ก็หนูไม่อยากให้ลุงเหนื่อยคนเดียว หนูตอบเบาๆ สายตาหลบไปทางอื่น แต่แก้มกลับร้อนแผ่วเบาขึ้นมาเรื่อยๆ ลุงหัวเราะเพราะในลำคอ ก่อนที่จะเข้ามาใกล้กว่าเดิม แขนใหญ่ยกขึ้นโอบเอวหนูช้าๆ ก่อนดึงเข้ามา หนูซุกอยู่ตรงไหล่เขาโดยไม่รู้ตัว เพราะกลิ่นกายอุ่นๆที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นอย่างชัดเจน แบบนี้สิถึงจะปลอดภัย เขากระซิบใกล้หูลมหายใจรดต้นคอ หนูหลับตาแน่นรู้สึกเขินทั้งตื่นเต้น ริมฝีปากหยาดกร้านแตะเบาๆที่ขมับ ก่อนไปที่แก้มอย่างแผ่วเบา มันอ่อนโยน จังหวะนั้นเหมือนโลกทั้งใบเงียบสนิท เหลือเพียงแค่เสียงหัวใจสองดวงที่เต้นแรงเกือบหลุดออกมา มันไม่ใช่ความรักที่ร้อนรน แต่เป็นการแสดงความรักที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหมาย หนูรู้ได้ทันทีว่านี่คือการเริ่มต้นของบางสิ่งบางอย่าง ไม่ใช่แค่การส่งของอีกต่อไป หลายวันผ่านไป ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงรถกระบะหน้าบ้าน หนูก็อดใจไม่ได้ที่จะวิ่งออกไปเจอเขาก่อนใคร ราวกับรอคอยโดยไม่รู้ตัว จนกระทั่งวันหนึ่งเขาวางกล่องลง แล้วไม่ยอมกลับไปส่งของที่อื่นทันที หนูเสาร์นี้ว่างไหม เสียงทุ้มต่ำถามเรียบง่าย แต่สายตาที่มองมาทำให้หัวใจหนูแทบหลุดออกมาโดยทันที ว่างค่ะ หนูตอบทันทีทั้งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าว่างหรือเปล่า เขายิ้มมุมปากก่อนเอ่ยต่อ งั้นไปเที่ยวทะเลกับลุงไหม นั่งกระบะไปต่างจังหวัดใกล้ๆ ลมดี อากาศก็ดี เสาร์นั้นรถกระบะสีซีดของเขาวิ่งไปตามถนนต่างจังหวัด ลมเย็นพัดเข้ามาทางหน้าต่างที่เปิดไว้ กลิ่นทุ่งหญ้าและแดดอ่อนๆเคล้าไปกับเสียงเพลงเบาๆจากวิทยุเก่าๆ หนูเอนตัวพิงกระจกหันไปมองเขาที่ขับรถอยู่ข้างๆ ท่าทางนิ่งขรึมแต่ในมือยื่นมาแตะขาหนูอย่างแผ่วเบา หนูสะดุ้งเล็กน้อย หัวใจเต้นแรง แต่ก็ไม่ได้ดึงมือกลับไป ปล่อยให้เขามากุมมือหนูไว้แน่น เหมือนกับกลัวว่าหัวใจดวงนี้จะหายไป เมื่อถึงทะเล ลมแรงพัดปลิว หนูเดินช้าๆไปกับชายหาด ขณะที่เขาเดินเคียงข้างแบบเงียบๆ แต่สายตาไม่เคยละไปไหนเลย จนในที่สุดเขาก็เอื้อมมือมาดึงแขนหนูเข้าไปกอดจากด้านหลัง ก่อนที่จะหันไปสบตา แล้วจังหวะนั้นริมฝีปากก็แตะเบาๆช้าๆ ท่ามกลางเสียงคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง มันไม่ใช่แค่เพียงการเที่ยวเล่นธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นการยืนยันว่าความสัมพันธ์นั้นได้เริ่มต้นแล้ว